สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิกสอบถามมาแล้วครับว่า ติดปัญหานะครับว่า Splendor TC7G นะครับลง Big Launcher มาแล้วนะครับ แล้วก็ลง zello แล้วด้วย แต่ว่า มันไม่มาใน Big Launcher นะครับในไอคอนนะครับ ก็จะมาลองแนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ ลองเข้าไปดูใน ตัวตั้งค่าก่อนเนาะ นะครับ ตรงนี้ครับ ว่า ในแอปพลิเคชันมันมาไหมนะครับ ลองไล่ดูก่อน ถ้าเข้าไปครั้งแรกแล้วมันไม่มานะครับ ให้ back กลับไปก่อนนะครับ แล้วเข้ามาใหม่ เนี่ยมันจะเห็นนะครับ อันนี้คือแอปมันมาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้า จะให้มันไปอยู่ในตัวนี้ในไอคอนนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ ผมจะตั้งตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเนี่ย นะครับ เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนตัวเข้าแอปมันนะครับผม นะครับเดี๋ยวนะ เข้าไปที่ Big Launcher Preference เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่า ทำแล้วบางทีผมก็ลืมๆเหมือนกันนะครับ เข้าไปที่สกรีนนะครับ Customize Button นะครับ ปึ๊บนะครับ ผมจะตั้งไว้เป็นเซตนะครับเป็นเซตที่1อะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ไป edit อันนี้คือ set button นะครับ ก็คือเราตั้งค่าปุ่มพวกเนี้ยนะครับ ปุ่มพวกนี้ นะครับ สมมุติว่า เอาไหนดี เอา โทรศัพท์มันจะเปลี่ยนไม่ได้เนาะเดี๋ยวนะ ผมเอาเป็น ตรงเนี้ยตรงที่เดิมที่มันอยู่แล้วกัน กดไปหนึ่งทีนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ถ้ายังไม่เซตเนี่ยมันอาจจะเป็นว่างๆนะครับ เป็นว่างๆก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมเซตไว้แล้ว ทำให้ดูแล้วกันนะครับ เราก็เลือกไอคอน ช่องที่มันว่างๆมาหนึ่งช่องนะครับ กดเข้าไปนะครับ ถ้าเราจะลบทิ้งก็คือกดเคลียร์นะครับ เนี่ยกดเคลียร์มันจะหายไปนะครับ ทีนี้เราจะ add เข้าไปนะครับ ก็คือกด โอเคนะครับ เข้ามาปุ๊บ ไล่ลงมานะครับ หาคำว่าแอป แอปนะครับ แล้วเราก็ไล่นะครับ หรือถ้าไม่กดไล่ก็คือพิมพ์เอาเลยก็ได้นะครับ แต่ผมไล่เอาดีกว่า นะครับ มันก็มีหลายแอปเนาะขึ้นมานะครับ เราก็เลือกไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ จะเอาตัวไหนมาใส่ก็เลือกเอานะครับ ตามใจชอบนะครับแต่ในที่นี้ เราหาตัว zello ก่อน นะครับ น่าจะอยู่ท้ายๆเลย เนี่ยเจอแล้วปุ๊บ กดโอเค มันจะเข้ามาอยู่ในนี้แล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เคลียร์ออกไปเลยนะครับ เคลียร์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  นะครับ เนี่ย ก็มาอยู่หน้านี้แหละ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้า standby นะครับ เนี่ยผมจะทำไว้2หน้านะครับ นะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือบางทีเราเซตไว้แบบเนี้ย หน้าแรกเราใช้งานได้นะครับ มี Zello กับ Spender Network นะครับ แล้วก็ มี อันนี้จะเป็นค่าเป็นการ setting ตั้งค่า นะครับ ของตัวแอปมันเองอะตัวแอป Launcher นะ เพื่อที่จะสะดวกในการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งจะเป็น setting ของตัวเครื่องเองนะครับ ของตัว Android เองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราเข้าไปปรับแต่งอะไรเหมือนเมื่อสักครู่นะครับเนี่ย อันนี้ครับผมจะทำให้เป็นแบบนี้เพื่อสะดวกในการใช้นะครับ คราวนี้เราก็สามารถเข้าได้แล้วนะ กดปุ๊บ ครับก็รอมันนิดนึง มันค่อนข้างจะเข้าช้าหน่อยเนาะ นะครับ เนี่ยมาแล้ว นะครับ รอ sign in นะเข้าเรียบร้อยนะครับ เนี่ย เข้ามาแล้วก็ใช้งานได้นะครับ กดคีย์ออก นะครับ นี่ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ลง Big Launcher ผ่านโปรแกรม Total Control นะครับนะฮะเสร็จแล้วตัว แอป Zello หรือแอปอื่นๆนะครับ ผมลงผ่านในตัว ADB Control นะครับนะฮะ ใช้คำสั่ง Quick Install เข้ามานะครับ แล้วก็จนมันติดตั้งจน Success ก็จบนะครับผม ก็มีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับผมนะฮะที่ผมทำไว้นะครับ นะฮะ ก็ลองไปทำตามมาดูนะครับนะฮะ ก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรลึกๆก็ ลองทักมาถามดูแล้วกันนะครับ อันไหนผมรู้ผมจะตอบให้นะครับ ถ้าไหนไม่รู้ก็ เดี๋ยวจะพยายาม หาวิธีมาตอบให้นะครับ <laughs> ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย บ๊ายบายครับ